และในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งความคืบหน้าสำคัญค่ะ
ครับ
ตัวของอธิบดีกรมการข้าวอธิบดีโจณัฐกิจเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปพบพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดคลี่คลายคดีที่บกปปปเนี่ยแหละให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปคุยกับผู้การเต่าเองเลยนะคะเมื่อวานนี้ไปคุยกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นคนเชิญมาที่บริเวณห้องทำงานชั้นสิบหกและเห็นว่าพอเจอกันชั้นสิบหกเนี่ยขึ้นไปคุยที่บริเวณห้องทำงานชั้นยี่สิบเจ็ดต่อด้วยจากการสอบถามผู้การเต่าว่ามีการเรียกมาให้ข้อมูลเรื่องอะไรกันเป็นพิเศษหรือเปล่าข้อมูลเกี่ยวกับคดีมีอะไรเพิ่มเติมไหมผู้การเต่าบอกนะคะว่าคดีนี้เนี่ยตอนนี้คืบหน้าไปเยอะเลยแล้วที่เรียกอธิบดีโจเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็จะพูดคุยทุกเรื่องแล้วยังย้ำยืนยันสามพยางค์เลยว่าไม่มีถอยนักข่าวเองเนี่ยถามทางด้านอธิบดีโจด้วยบอกว่าเจ้าหน้าที่เรียกมาให้ข้อมูลประเด็นอะไรบ้างแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวก็ไม่ตอบคำถามสงวนท่าทีมียิ้มเล็กน้อยเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
อืม
ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม
โอ้
ไอ้ไม่กดนี้ใช่ไหม อันนี้ลงไปชั้นล่างไหมคะชั้นสอง อ๋อ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมคะ วันนี้คือเรียกท่านมาทำอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีประเด็นอะไรสำคัญไหมคะวันนี้
คืบ ก็มีอะไรคืบหน้าไปเยอะ
หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องที่จะออกหมายจับพวกนี้ด้วยไหมคะ ที่เราต้องขยายผลต่อ
ทุกเรื่องทุกเรื่องคืบหน้าไม่ไม่มีถอยไม่มีถอย
ท่านอธิบดีสบายใจขึ้นไหมคะ มีอะไรกังวลพูดหนึ่งนิดนึงค่ะสบายใจไหมคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เนี่ยค่ะท่านอธิบดีก็ไม่ตอบคำถามนะยิ้มหัวเราะอย่างเดียวเลย
ก็ยังคงมีรอยยิ้มทั้งคู่นะทั้ง
ดูไม่ได้เครียดเนาะ
ท่านอธิบดีแล้วก็บิ๊กเต่าด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็ดูไม่เครียดอะไรทีนี้มีรายงานนะคุณผู้ชมว่าการเข้าพบบิ๊กเต่าของเมื่อวานนี้ค่ะของทางด้านอธิบดีโจถือโอกาสเอาเรื่องเข้าไปปรึกษาด้วยเพราะว่าฝั่งอธิบดีโจเนี่ยกลัวว่าทั้งตัวเองและครอบครัวจะไม่ปลอดภัยเพราะอะไรรู้ไหมคะเห็นบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องหลังจากเป็นคดีใหญ่อะมีผู้ชายปริศนาสองคนค่ะไปเดินป้วนเปี้ยนที่บริเวณบ้านพักของอธิบดีโจไม่ใช่มาเดินป้วนเปี้ยนแค่ผู้ชายสองคนนะไม่กี่วันที่ผ่านมาอธิบดีโจบอกอยู่ดีๆในบ้านน่ะมีโดรนบังคับลำนึงอ่ะตกลงมาในบ้านพัก
อืม เอ๊ะใครอ่ะ
ใครมาสอดแนมอะไรหรือเปล่าเออเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยก็เลยไม่สบายใจค่ะกังวลก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้การเต่าเมื่อวานนี้ด้วยและเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถามอะค่ะทางด้านของอธิบดีโจว่าต้องการให้มีการจัดกำลังไปเฝ้าดูแลความปลอดภัยหรือว่าถึงต้องถึงขั้นต้องทำเรื่องคุ้มครองพยานหรือเปล่าปรากฏว่าอธิบดีโจยังไม่ตอบรับให้เหตุผลบอกว่าขอนำเรื่องนี้ไปปรึกษาภรรยาก่อนไปปรึกษาภรรยาและคนในบ้านก่อนว่าจะเอายังไงกันแน่เนี่ยนะคะ
ใครทำอ่ะ อ๋อ นี่ฮะอันนี้ก็คือ อธิบดีนะฮะที่เดินทางมาพบกับผู้การเต่าในขณะเดียวกันผู้การเต่าเมื่อวานนี้ยังไปเจออีกคนหนึ่งด้วยแต่นี้ผู้การเต่าไปหาเลยนะ
ค่ะ
นั่นก็คือนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลในโลกโซเชียลออกมานะฮะว่าสมัยปีหกห้าเนี่ยทางด้านของคุณธนกฤษเคยถูกกลุ่มบุคคลเข้าไปพูดคุยในลักษณะเหมือนร้องเรียนหวังที่จะตบทรัพย์ทีนี้ทางด้านของบิ๊กเต่าเมื่อวานนี้ก็เลยเดินทางไปที่อาคารศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักนายกรัฐมนตรีไปพบกับคุณธนกฤษที่ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับทีนี้ทางด้านคุณธนกฤษก็บอกว่าการร้องเรียนเรื่องต่างๆหลังจากนี้ต้องฝากไปถึงวงการนักร้องต้องพิจารณาให้รอบคอบและมีข้อมูลที่เพียงพอต่อการเข้ามาร้องเรียนที่แห่งนี้ตัวเองเนี่ยเจอด้วยตัวเองมีข้อมูลไทม์ไลน์ชัดเจนก็เลยได้มีการมอบข้อมูลตรงนี้ให้กับทางบิ๊กเต่าแล้วก็ตำรวจบกปปปที่เหลือคงเป็นการให้ข้อมูลช่วยเหลือในด้านคดีกับตำรวจทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณธนกฤษเป็นเรื่องอะไร
ใช่ ค่ะ
รายงานข่าวระบุแบบนี้ครับบอกว่าน่าจะเป็นกรณีของโครงการประมูลสัมปทานกำไล อี เอ็ม ของกระทรวงยุติธรรมที่ตอนปีหกห้าเนี่ยรายงานข่าวบอกอย่างนี้นะบอกว่านายสศาลากับนายจอจานได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังกระทรวงยุติธรรมให้ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างว่าอาจจะมีการทุจริต หลังจากนั้นในเดือนกรกฎาคมปีหกห้าพบว่านายจอจานได้เดินทางมาพบกับคุณธนกฤษที่สมัยนั้นเป็นเลขานุการของรัฐมนตรีที่ห้องทำงานในกระทรวงยุติธรรมก่อนจะมีการพูดคุยเจรจาขอเรียกรับเงินจำนวนหนึ่งแต่คุณธนกฤษไม่ได้ตกลงจะมอบเงินหรือทรัพย์สินให้ก่อนที่จะมีการนำเรื่องไปร้องเรียนที่กรรมาธิการกฎหมายของสภาจากนั้น ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนภายในกระทรวงยุติธรรมผลออกมาชัดเจนทั้งสองหน่วยงานว่ารัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องไม่ได้มีการทุจริตแต่เป็นการดำเนินการที่ผิดสัญญาและสเปคที่กระทรวงระบุไว้จึงมีการเรียกร้องให้จ่ายค่าปรับยกเลิกสัญญาดังกล่าวจนมาปีนี้ รายงานข่าวบอกนายสศาลากับนายจอจานยังคงยื่นเรื่องให้กรรมาธิการชุดใหม่ในสมัยรัฐบาลปัจจุบันตรวจสอบเรื่องนี้ซ้ำอีกก็เลยมองว่าเป็นเรื่องการกระทำที่ไม่ถูกต้องและอาจจะเข้าข่ายการข่มขู่ตบทรัพย์ก็เลยให้ทนายความไปเจรจากับนายสศาลาที่บ้านจนกระทั่ง สิบสี่ มกราคมทางรายงานข่าวเนี่ยยังระบุได้ว่านายสศาลายังคงมีความเคลื่อนไหวในการเรียกรับเงินอีกครั้งด้วยก็คาดว่าน่าจะเป็นเคสนี้นะฮะ
อืม